อันยังค่ะ วันนี้พบกับปิ่น ZJB Makeup มารีวิวแปรงแต่งหน้าที่อยู่ในกระเป๋าตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าแปรงแต่งหน้าของแบรนด์ Lolix นะคะ ที่ว่าปิ่นซื้อมาแล้วก็ข้างในก็มีแปรงแบบ glitter อะไรอย่างนี้ที่ปิ่นชอบ แต่ว่าภายในเนี้ยมันยังมีแปรงอย่างอื่นด้วยที่ว่าปิ่นแบบเหมือนติดเอาไปด้วยเวลาใช้งานนู่นงานนี้แต่งหน้าอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่ของแบรนด์นี้นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวทั้งหมดแล้วก็สอนวิธีการใช้ว่าแปรงอันไหนสำหรับอะไรตรงนี้ใช้อะไรยังไง เพราะว่ามันก็เยอะไปหมดบางคนก็สับสนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าบอกก่อนว่าทั้งหมดเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่แบบตรงตามทฤษฎีเป๊ะเพราะว่าปิ่นใช้ของปิ่นเองแล้วบางทีเราก็แบบเฮ้ยมันก็น่าจะลองมา adapt ใช้หรือแบบบางทีมันก็อาจจะใช้แบบผิดจุดประสงค์ไปบ้างแต่อาจจะใช้ได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวไปลองดูวิธีการใช้แปรงของปิ่นกันเลยนะคะ ไปค่ะ โอเค ปิ่นก็เปิดกระเป๋าน้องม้ายูนิคอร์นของปิ่นออกมาแล้วนะคะ เป็นแปรงปริ้ง อันนี้ก็คือแปรงที่ปิ่นพกมาด้วยวันนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วแปรงของเขามันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันก็มีอันอื่นที่ปิ่นรู้สึกว่าเอาพกมาด้วยอะไรเงี้ย ไหนๆก็รีวิวแล้วก็รีวิวหลายๆอย่างไปเลย เราจะมาเริ่มกันที่แปรงของ Foundation กันก่อนนะคะ คือตอนนี้มันมีแปรงออกมาเยอะมาก รวมถึงBeauty Blender ฟองน้ำน้องไข่อันนี้ด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่น้องไข่เนี่ยแหละ คือน้องไข่เนี้ยมันมากับขาตั้งอันนี้ของแบรนด์ Lolix เป็นขาตั้งน้องไข่ เจ้าไข่ตัวเนี้ยพอแบบโดนน้ำแล้วมันจะแบบพองพอดีพอดีฟองอะแต่อันนี้มันแบบ คือถ้ามันโดนน้ำปิ่นแบบปิ่นรู้สึกมันอมน้ำแล้วมันใหญ่ไปปิ่นจะใช้เป็นวิธีนี้เวลาใช้ ก็คือปิ่นจะพ่นน้ำแบบให้มันแบบหมาดๆแค่นี้นะคะ ลงรองพื้นไปก่อนเนาะ วิธีใช้ฟองน้ำไข่ก็คือพอมันหมาดๆแล้วเราก็จะใช้ลักษณะแบบกดๆ เราจะไม่ลากนะคะ สำหรับเจ้าปลายแหลมๆของตรงนี้นะคะ ของก็เอาไว้ลงแบบบริเวณซอกเล็กๆของหน้าเนาะ แปรงลงรองพื้นอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแปรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของแปรงที่แบบหัวตัดแบบนี้นะคะ ขนแน่นๆแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขน ปิ่นไม่แน่ใจว่ามันเป็นขนอะไร อันนี้ของชิเซโดค่ะ ลักษณะของแปรงรองพื้นแบบนี้เราจะใช้ วนๆเอานะคะ คืออาจจะใช้แบบลงรองพื้นอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็แบบแตะๆๆ แล้วคือเวลาลงเราจะลงแบบลักษณะของแบบ เกลี่ยแบบวนๆวนๆนิดนึง คือจะได้แบบเป็นวนก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแบบ เหมือนแบบเกลี่ยๆสั้นๆแบบนี้ก็ได้ นะคะ แปรงสำหรับ foundation อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแปรงลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นแปรงหัว แบนๆอย่างเงี้ย เวลาใช้กับรองพื้นเราก็จะใช้ลงเป็นทีแปรงสั้นๆเหมือนกัน ก็คือเราจะไม่ลากแบบนี้นะคะ ก็ใช้เป็น ต่อไปเราก็จะไปอยู่กันที่แปรงแป้ง ก็จะมีลักษณะแบบนี้ จะ เป็นลักษณะขนนุ่มๆฟูๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กลมๆแบบนี้นะคะ โดยที่มันก็มีหลายไซส์ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะไปใช้ทำอะไรเนาะ บางทีคือมันก็ไปแปรงแบบเอาไปปัดแก้มได้ ปัดแป้งฝุ่น แป้งอัดแข็งได้เหมือนกันหมด อย่างอันนี้เบอร์ใหญ่ก็คือเหมาะสำหรับปิ่น ปิ่นว่ามันเหมาะสำหรับลงแป้งแบบทางหน้านะคะ ก็ลองแบบเหมือนปัดปัดให้ดู ส่วนอีก2ไซส์ที่เล็กลงมาหน่อยก็จะเป็นแปรงสำหรับ ลงแป้งได้เหมือนกัน แต่ว่าส่วนตัวปิดแล้วก็เอามาลองแบบเหมือนลง blush on ได้ด้วย ต่อไปก็จะเป็นแปรง contour นะคะ ก็จะเป็นแปรงลักษณะประมาณนี้ที่ว่าข้างหน้าก็จะแบบตัดเรียบแบบนี้เลย แล้วก็จะมีขนที่แน่นกว่าแปรงปัดแก้ม เพราะว่าเราจะใช้สำหรับ contour รูปหน้าอะไรเงี้ย มันจะเข้ากรอบ ประมาณนี้นะคะ มันก็แล้วแต่นะคะว่าใครชอบแบบประมาณไหนจะแบบเหมือน contour แบบบริเวณกว้างหรือว่าจะให้มันเป็นแบบลักษณะเฉียงๆแค่นี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแปรงแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆแปรงอายแชโดว์ก็ไม่ใช่ หรือแปรงแต่งปัดแก้มก็ไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นลักษณะไม่ใหญ่ไม่เล็กประมาณนี้ คือปิ่นเอาไว้ใช้ในการไฮไลท์หน้าค่ะ ก็คือเอาไว้ไฮไลท์บริเวณโหนกแก้ม แล้วก็ ใต้คิ้ว แล้วก็สันจมูก ต่อไปก็จะเป็นแปรงไซส์เล็กๆของพวกบริเวณดวงตากันบ้างค่ะ เริ่มกันที่แปรงเขียนคิ้วค่ะ ลักษณะของแปรงเขียนคิ้วมันก็จะเป็นลักษณะของแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ ก็จะแบบมีปลายเฉียงเล็กน้อยสำหรับเข้ามุม คือมันจะสามารถสร้างมุมคิ้วได้ด้วยนะคะ เวลาเราเขียน ต่อไปคือแปรงที่เหมือนกับที่ล้างขวดนมอันนี้นะคะ เราจะใช้ในการจัดทรงขนคิ้วค่ะ สำหรับแปรงอายแชโดว์นะคะ ก็จะมีหลายแบบก็จะประมาณนี้นะคะ คร่าวๆที่เห็นกันบ่อยๆ อันแรกก็จะเป็นแปรงอายแชโดว์ตัวนี้นะคะ ก็คือเอาไว้ลงทั่วเปลือกตาเลย เพราะว่ามันค่อนข้างขนแบบ ไซส์มันจะใหญ่กว่าแปรงตัวอื่น มันจะลงแบบเปลือกตาได้เร็ว ส่วนอันที่2ก็จะเป็นแปรงสำหรับ blend สีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ สำหรับ blend อายแชโดว์แบบหลายๆสีนะคะ blend ให้มันเข้ากัน แปรงตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็เป็นลักษณะของแปรงอายแชโดว์ที่เอาไว้แบบเหมือนวนๆๆบริเวณเปลือกตาให้ blend สีเข้ากันเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีแปรงอายแชโดว์อีกแบบนะคะ ที่หน้าตาแปลกๆแบบนี้ มันจะเป็นลักษณะแบบหัวแบนๆอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เขาเอาไว้คัดแบบกระบอกตา เวลาแบบแต่งตาแบบคัดเบ้าแบบฝอๆอะไรอย่างนี้ แล้วต่อไปก็จะเป็นแปรงลักษณะที่เป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้ส่วนตัวแล้วปิ่นเอาไว้ใช้แบบแต่งตาเวลาที่เราต้องเข้าแบบซอกมุมเล็กๆของตา อย่างเช่นแบบบริเวณหัวตา เอาไว้แบบเติมไฮไลท์ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแปรงหัวแบนๆแบบนี้นะคะ สำหรับเวลาลงอายแชโดว์บริเวณที่มันแบบเล็กๆ อย่างเช่นบริเวณใต้ตาค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ มันก็จะหน้าตาคล้ายๆกับแปรงเขียนคิ้ว แล้วก็ ความรู้สึกปิ่นคือมันเอาไปเขียนคิ้วได้ แล้วก็มันก็เอาเขียนกับแบบพวกอายไลเนอร์น้ำแบบเจลเจลหรืออายไลเนอร์น้ำแบบครีมอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกัน สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นแปรงคอนซีลเลอร์ค่ะ หน้าตาประมาณอย่างนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นขนสังเคราะห์ค่ะ ก็ สำหรับลงคอนซีลเลอร์บริเวณแบบใต้ตา แล้วก็บริเวณแบบพวก หลืบเล็กๆที่นิ้วเข้าไปไม่ถึงนะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับแปรงแต่งหน้าประมาณล้านกว่าอย่างเวอร์ไปคือจริงๆแล้วแปรงแต่งหน้ามันมีเยอะกว่านี้อีก อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ basic ง่ายๆที่แบบว่าควรจะรู้เอาไว้เป็นพื้นฐานสำหรับคนที่จะหัดเริ่มแต่งหน้านะคะ ก็ไปลองหาใช้ดูส่วนตอนเนี้ยมันจะมีแบบพวกแปรงแต่งหน้าน่ารักน่ารักที่เขาแบบจัดเซตขายที่แบบมาแบบครบๆแล้วก็ลองไปหาดูได้นะคะ ตามที่ปิ่นดูไปเมื่อกี้ที่ปิ่นรีวิวไปเมื่อกี้ก็ยังมีชุดที่มาแบบเป็นชุดด้วย แล้วก็มีแปรงที่ปิ่นซื้อแยกด้วย ก็ลองไปดูติดตามดูแล้วก็หาซื้อเอาตามแบบประมาณความจำเป็นของตัวเองเนาะว่าตัวเองแต่งหน้ามากน้อยแค่ไหนใช้แปรงประมาณไหนนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย